สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับตุลย์ ภากรนะครับผม วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราอยู่ที่ Central Embassy ครับผม แต่ว่าการมา Central Embassy ครั้งนี้มันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เราไปดูดีกว่าว่านี้ผมจะมาทำอะไรครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน MOTIF ครับผม นี่คือแบรนด์ Furniture ที่เขาบอกว่าเป็น Luxury High End ระดับต้นๆของประเทศนะฮะ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็น multi-brand จริงๆนะครับ มีหลาย ๆ แบรนด์เลย แล้วก็มี Furniture เขาเรียกว่าครบเลยสำหรับการใช้ในห้องต่างๆนะครับฟังก์ชัน แต่นี้ผมจะพามาดูอันนี้ก่อนนะครับผม นี่โคมไฟนะครับ มานี่คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรวยเหมือนกันนะ ความมั่งคั่งนะครับผม ฟังก์ชันคือตั้งไว้ในบ้านนะ อันนี้ผมไม่ค่อยเจอที่ไหนเลยที่เอามาไว้ในบ้าน อันนี้เป็นโซฟาที่ระยะมันไม่เหมือนโซฟาทั่วไปนะครับ ความพิเศษของมันนะ ระยะมันกว้างกว่าปกติ ชื่อแบรนด์นะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Estelle นะครับ ตัวนี้นั่งแล้วก็แบบ อยากหายไปเลย นั่งแล้วก็จะมองขึ้นไปดูข้างบนใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบ มันมีหยดน้ำอยู่บนหัวเราอะ Tom Dixon มันเหมือนเป็นแบรนด์ที่ภาพมันจะดูวัยรุ่นกว่าแบรนด์อื่นๆใน MOTIF นะครับผม คือนอกจากโซฟาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราสามารถวัดระดับความเป็น homey ของบ้านได้นะครับ ก็คือโต๊ะกินข้าว อันนี้คือกิมมิคของที่นี่นะครับ อันนี้ โอ้โห รู้สึกดีมากเลย ความพิเศษของโต๊ะนี้นี่คือหินอ่อน เป็นหินที่เป็นหนึ่งแผ่นใหญ่แผ่นเดียวนะครับผม ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีเมืองหินอ่อนของตัวเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่งนะครับผมเป็นห้องที่ display แบรนด์ชื่อว่า Fendi Casa นะครับ มันคือกระเป๋านั่นเอง มันคือแบรนด์เดียวกัน แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า Fendi เนี่ยมีการทำลายของแต่งบ้านเป็น Furniture ด้วยนะครับผม ก็คือใช้คำว่า Fendi Casa เดี๋ยวอยากให้ดูไฟนี้ ไฟมีตา Fendi อะแก ยี่ห้ออื่นเขาก็มีลายของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ว่ากระเป๋า Fendi เนี่ย คือเราเห็นตัวเนี้ยก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยกระเป๋า Fendi ฉะนั้นลายมันจะแทรกซึมอยู่ในทุกอณูของ Furniture นะครับผม นอกจากมี Fendi แล้วนะครับผม ยังมีการเอาของที่เป็นแบรนด์ Ultimate Luxury นะครับผมเข้ามาขายด้วย และนี่ก็คือหมอนของ Hermes นั่นเองนะครับผม คือ Hermes เนี่ยเขาใช้เรื่องราวของแบรนด์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวม้า เป็นอานม้า เป็นตัวที่ใช้ต่อเกือกม้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็คืออยู่บนหมอนหมดเลย คุณผมเพิ่งรู้นะมันไม่ธรรมดาเนี่ย มันเป็นแก้วเป่าเพนตาโกลอันนี้มี space ว่างๆแล้วคุณก็สามารถห้อยแต่งให้คือดูพรีเมียม คือแค่มีสักไม่กี่อันมันก็ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ เจอกันใหม่เทปหน้านะครับ เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบ luxury มากจริง ๆ คุณสามารถเลือกเองได้หมดตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับผม ไม่ว่าต้องการใส่ห้องบ้านขนาดไหนใช้กี่คนหรือว่าต้องการสีอะไรนะครับ บอกทาง MOTIF ได้เลยเราจะจัดให้คุณแบบจัดเต็มไปเลยนะครับผมเฮ้ยเอาจริงผมคิดว่ามันจะเยอะกว่านี้นะ